กวนอู เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญและมีชื่อเสียงที่สุดในวรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊ก และยังเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ ยุคสามก๊กอีกด้วย เขาได้รับการยกย่องและบูชาจากชาวจีนทั่วโลก ในฐานะเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ความกล้าหาญและคุณธรรม กวนอูเดิมชื่อเหวินเสียเกิดที่อำเภอไกเหลียงเมืองฮอตัง ปัจจุบันคือเมืองยุ่นเฉิงมณฑลซานซี ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก มีร่างกายสูงใหญ่ใบหน้าแดงเหมือนผลพุทราสุก และมีหนวดเครายาวงามจนได้รับฉายาว่าเจ้าหนวดงาม เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ อ่านตำราได้แตกฉานโดยเฉพาะเรื่องจูหลิน และมีฝีมือการรบที่ยอดเยี่ยม กวนอูมีอาวุธคู่กายคือเงามังกรเขียวหรือเงามังกรจันฉาย ที่มีน้ำหนักมากถึง 82 ชั่ง ประมาณ 49 กิโลกรัม แต่นักประวัติศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าในยุคสามก๊กนั้น ยังไม่มีง้าวประเภทนี้ใช้งานกันอย่างแพร่หลาย และอาวุธคู่กายของกวนอูในความเป็นจริงอาจเป็นดาบหรือหอก วีรกรรมสำคัญ คำสาบานในสวนดอกท้อ เหตุการณ์ที่สร้างชื่อเสียง และเป็นที่จดจำมากที่สุด คือการที่เขาได้ร่วมสาบาน เป็นพี่น้องกับเล่าปี่และเตียวหุยในสวนดอกท้อ เพื่อร่วมกันฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ซึ่งสะท้อนถึงความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีอย่างสูงสุด อยู่กับโจโฉ ในช่วงที่เล่าปี่พ่ายแพ้สงครามกวนอูได้ถูกโจโฉจับตัวไป แต่เขาก็ยอมรับใช้โจโฉภายใต้เงื่อนไข 3 ประการคือ 1. จะยอมสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าเฮียนเต้เท่านั้น 2. จะดูแลพี่สะใภ้ภรรยาของเล่าปี่อย่างดี 3. เมื่อรู้ข่าวเล่าปี่จะขอจากไปทันที แม้โจโฉจะมอบตำแหน่งยศและสิ่งของมีค่ามากมายให้เพื่อซื้อใจ แต่กวนอูก็ไม่หวั่นไหว และเมื่อทราบข่าวเล่าปี่ก็เดินทางกลับไปหาทันที ฝ่า5ด่านสังหาร6ขุนพล ระหว่างเดินทางกลับไปหาเล่าปี่ กวนอูได้แสดง ความกล้าหาญด้วยการฝ่าด่านที่โจโฉส่งคนมาสกัดถึง5ด่าน และสังหารขุนพลของโจโฉไปถึง6 คน ยอมปล่อยโจโฉที่ช่องเขาฮัวหยง ในศึกผาแดง เซ็กเพ็ก กวนอูได้รับมอบหมายจากขงเบ้งให้ไปดักรอจับตัวโจโฉที่ช่องเขาฮัวหยง แต่เมื่อโจโฉมาถึงกวนอูรู้สึกสำนึกในบุญคุณที่โจโฉเคยดูแลตนอย่างดี จึงยอมปล่อยโจโฉไป ซึ่งแสดงถึงความกตัญญูเป็นอย่างยิ่ง การเสียชีวิต กวนอูถูกมอบหมายให้ไปดูแลเมืองเกงจิ๋ว แต่ด้วยความประมาทและเย่อหยิ่งเกินไป ทำให้ถูกแผนของลกซุน และลิบองจากนอกก๊กซ้อนกลจับตัวได้ และถูกประหารชีวิตในที่สุด ซึ่งเป็นจุดจบที่น่าเศร้าของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ กวนอูในฐานะเทพเจ้า หลังการเสียชีวิตกวนอูได้รับการยกย่องอย่างสูงจากชาวจีน และมีการยกฐานะขึ้นเป็นเทพเจ้า โดยได้รับพระราชทานยศจากฮ่องเต้ในยุคต่อๆมาอย่างต่อเนื่องชาวจีนเชื่อว่าการบูชาเทพเจ้ากวนอูจะช่วยในเรื่อง ความซื่อสัตย์และคุณธรรม ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อตรง จงรักภักดีและรักษาคำสัตย์ การปกป้องคุ้มครอง บูชาเพื่อให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย ขับไล่สิ่งชั่วร้าย การค้าขายและโชคลาภ ในบางความเชื่อกวนอูยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งด้วย โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการค้า เพราะเชื่อว่าความซื่อสัตย์และคุณธรรมจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยั่งยืน กวนอูจึงไม่ใช่แค่เพียงขุนศึกในประวัติศาสตร์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นวีรบุรุษที่มีคุณธรรมอันสูงส่ง เป็นแบบอย่างให้แก่ผู้คนมานับพันปี